สื่อสวยกันสื่อมาเข้ามาเบิ่งมาสื่อมาประกาศประกาศ ประกาศอะไรมันเบิ่งดีซื้อดีคอมเมนต์ดี
อืม
สวัสดีค่ะคอมเมนต์กันนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋า
มองนี้เย็นเลยมองวัดตะเสือดีกว่า เนาะลมมันเข้าทั้งลงอีสมบังทั้งลมเนาะ
ทักทายถามไทยกันได้
อืม
เย็นดี
นะคะ
ถ้ามันบ่มีสิบล้อวิ่งฝุ่นนี่มันนอนหมดเลยตรงนี้
อืม อันนี้ขนาดว่ายังอยู่ไกลนี่ถ้าหมู่เขาติดถึง
นั่นแหละญาติญาติแต่พอละหลุดมันวิ่งแห้งแล้วฝุ่นมันลอยมาเท่านั้น
คุณแม่แม่พี่พี่ท่านใดที่รับชมพี่เบ้นอยู่นะคะก็
เออ อุ้ยฝุ่นฝุ่นเต็มอยู่เบิ่งยามเราบ่อยู่ซื่อ
ป้อนผลไม้นะคะ ให้พี่เบ้นกับ
อาการคุณแม่ก็บ่หอยจับอยู่
สมหวังได้นะคะ
เหมือนน่ะ
มา
ตอนน่ะมัวเจียงจะตี
อืม
เอาพูดมาอย่างนี้พอไง
ใช่
ท่าหน้าน้ำมันเลย
ฮะ
ฮะ
ใช่
เอาพูดอะไร
สวัสดีค่
ป้า
โอ้
ะนะคะ
วาดสากน้ำ
หือซื้อบ่ซื้อมาไว้บ่
พี่เบนก็
กินหมากแล้ว
มาหาผู้สาวนะคะ
<chuckles>
วันนี้
โอ้บ้านเธอเลยคือเงียบแต่ว่า
เออเลย
เนาะ สมหวังไว้เบาบื้นไหนไปอ่านเอานี่นะไปสนใจคือมันวิ่งคือรอจนพอ
<chuckles>
อีน่าตื่น ถอยเลย
แม่ง แม่งอันนั้นไล่กันไหมแม่งอันนั้น
โอ้ สำนีใส่ลายไปอยู่เพื่อนลุงเบ้อ
กัดเลยบ่
แมงอันนี้แมงวันใหญ่
อืม
เอออยู่นี่มันน้อยกว่า อยู่นู่นหลายกว่านี่ห้าเท่าแต่งดะ มันเต็มจังสร้างเลยมันกัดอันเนี้ย
อืม
แห่งอันน่ะร้อนถ้าเบิ่งเหรออันเนี้ย ลงน้ำแล้วใบไม้นะตอนนี้มันมาเกาะลุ่ม
อืม เข็นอ้อยบ่วะ เราบ่ได้ไปกันนี่ค้าอ้อยครับมัน
หืม
เข็นอ้อยไปมาไปมาครับคนละมัดคนละมัด
พอดีแต่ว่าจะกลับบ้าน
<chuckles>
หลักก็บ่มีเนาะ สนใจเลยตอนนี้
สวัสดีจ้านะ
ตาจังทีมันสนใจผู้สาวได้ตาเปิดขึ้น ห้อยแล้วบ่ไกลนะไปแผ่ดับเวียนที่สมบังเลยดักแทงเอาเป็น
เปะเมตานะคะ เปะป้อนผลไม้พี่เบนนะคะพี่พี่จ๋าแม่แม่จ๋า
มัน มันสูงหรือมันต่ำเนี่ยครับจังไหนใจสมบัง
เรียนเชิญได้เลยนะคะ
สูงแต่ว่ามันอยู่หม้องสูงเนาะ
อาวินมันสูงหรือมันต่ำลง แต่ก่อนมันเสมอกันนี่เนาะอยู่สวนไทยเนาะ สร้างแห่งเลี้ยงแห่งเตี้ยลงเตี้ยลงครับ
งามันหนักหนักงา
น่าจะมีใครที่เป็นน้ำแล้วมัวนั่นดิมัวดาวมูนี่ชุดนี้หลากดินเนาะ
<chuckles>
สร้างหมู่เขาเดินนำทุ่งหน้าประเด็น
สวัสดีครับ
งาตำคันเทคอหักเลย <laughs> งามเลยยาวเอง
อืม
เย็นเอ้ยสอดเชืองเราลำลีลำไรน่ะ เย็น ไอ้ จังอัดเจียวเนี่ย โอ้
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมพี่เว้นอยู่นะคะ
อยู่ด้วยหรือเปล่า
ใช่
คอมเมนต์พูดคุยทักทาย
หยา
โอ้
กันนะคะ
โดนแล้ว
เรียนเชิญได้เลยนะคะพี่พี่
มันกินไปเลยสัก
โอ้มันกินหน่อยหนึงเนาะ
จ๋าแม่แม่จ๋า
เอาจักเขียนอันนี้จั่งใดวะ
อู้ห่าวดีไว้สมอง
อืมอืม
เนาะบอกกินยากินอย่างคันกระตูด นี่อย่าไปจกของคนเฒ่าคนเฒ่าเห่า
<chuckles>
ไฟที่ติดน่ะ ว่าเป็นอะไรดิ้งจื้อนะเป็น มักเธอได้สร้างรุ่นนี้มันมักเธอได้ นิ่ง สร้างนอนมาสนใจ
อืม
เดี๋ยวสุดที่เราพักสมองดิ้งจวดัเข้าไป
สวัสดีครับสวัสดีคร บ
ก็จวดแล้ว เราคิดว่ามันกินตำเลยกู
พี่จานันเดี๋ยวปัดกินอยู่เนาะ
เออเขามาคงจะปล่อยจากแม่เราลุ่ม
เหมือนเธอนั้นคือตัวเองการดู
อยากจะมองถึงว่าเท้าเอ้ยมันนายดินยุบละ
นู สวัสดีเฮ้ยเคยได้ยิน
สวัสดีสวัสดีเราเรียกว่าสวย
โอ้ ไม่ใช่สวัสดีนะเนี่ยเอ๊ะเหรอเนี่ย
เออมึงก็สวัสดีเราเรียกว่า
โอ้
สวย
สวัสดีแล้ว
<chuckles>
ฝรั่งบ่มึงก็ เซฮัลโหลไปนาทีครับโอ้กูว่าแล้วเป็นหมัน ตายนี่ ยกคอกาย เรียกมาแต่เพื่อนกูว่าแล้วหมันกินเลย ตาย เงียบเลย ดึงไหน เอาใจไว้ละ ว่าพี่ยัง ในกอไผ่ได้มันนี่มาใหม่กับบุ้ง เอาเป็นแบบนี้ มัดดักอาลักกิ อ่าสั่งให้หนึ่งไว้เดี๋ยวดีครับ <coughs> เล่นดินแล้วไปมาที
เออ
อืม
มอไหม ฮะ มองไปว่าเดี๋ยว นี่นะ นี่ ไปเงินไปไปบอกลุงกิจมานวดให้กูได้ไหม บอกอันนี้ก็ได้บอกแจ็คมากินที่สั่งอะไรไหม ไอ้บอย เครียดยังไม่บื่นเลย ไปไปมันก็จีตีบอแจ็คที่บอยดูไหมก็ต้องยังเออ เออกูเบาเองนี่ ยืนให้สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอ้ย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน สวัสดีฝรั่งด้วยนะครับผม ฝรั่งอ่านไม่ออก ครับ กล้วยเราก็เริ่มจะดำแล้วนะครับผมตากแดดอยู่นานแล้วนะครับ
โอ้ยเนาะ
ครับ
อันนี้เขาบ่มีคนเบิ่งอู้
พูดได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวจะอ่าน นี่เห็นว่าเนี่ย มูซ่า
เห็นไหม มาแล้วหายๆนะ
บอหายไปเลยเนาะมาคุยมุ่งว่าไปงัดมากิน หายโอ้เคนจีจริงๆแล้วแม่ดูอยู่ว่า ดิงลำลีลำไรยังจับจับลำลีลำไร แล้วหัวนี่ลำลีลำไรกับเขา มาทูปะเจเอตากะว่ากับประทัดเลย สวัสดีนะครับคุณแม่หนึ่งท่านสองท่านนะครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผม เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับกล้วยวางไว้ก็จนดำหมดแล้วนะครับยังไม่ได้ทานสักตาหนึ่งเลยนะครับผม
เออควยดำหมดแล้วนี่อู้
ผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีมีจิตศรัทธามาป้อนสมหวังหน่อยกำลังห้าวห้าวด้วย
พอได้ค่า
ยังไม่ได้ทานนะครับวันนี้เราก็มาไกลด้วยนะครับผม
ยามอันนั้นอยู่คือคนคือสิเบิ่งดีแท้
เบิ่งดีอยุถ้าตีกันถือมีดคนละเล่มไหลฟันกันก็เบิ่งดีดีอยู่
เออ โอ้คนคนเบิ่งแต่สองคน
อะไรอย่างที่ก็มีคนเบิ่งหมด
ดีครับป้อนอาหารสมหวังได้ครับ ใส่ปักหมุดก็ปักบ่ได้บัดนี้โทรศัพท์มีเครื่องเดียว
ปักบ่ได้ดอก ปักตะปูเลยเพื่อน อันนี้เห็นว่าเล่นไปเล่นมาสวัสดีคุณแม่นะครับหรือหมูสร้างสวัสดีด้วยครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาดูไม่ได้ว่าหรือไม่มีคอมเมนต์ เปิดนานเดี๋ยวท่านมีคนมาบอกนำอยู่บอกนำได้ด้วยครับเห็นจะบางอ่านคือออกอยู่เด้อ
สวัสดีหนึ่งท่านครับ
หมูสร้าง
ครับป้อนอาหารได้ครับนี่ครับผม นะครับป้อนอาหารได้ครับ
เอาว่าเปิดมัดมือไปได้ตะกร้าหนึ่งก็บ่ได้ทุกวัน
สวัสดีครับสวัสดีสองท่านครับนะครับ
มืดแบตซื่อๆด้วยนะ บ่มีเงินเสียค่าไฟ
หาพี่ๆแม่ๆเด้อ
ชาร์จแบตเลย
นี่มาช่วยป้อนอาหารทั้งสองเชือกครับกินเยอะด้วยครับผม
กินเยอะด้วย กินเยอะแห้งหลายอู้มีคนเบิ่งสองคนแค่นี้มันคือบ่ขึ้นมันมาตัวแล้วโทรศัพท์
พี่เบนพี่เบนพี่เบนก็ พี่เบนกินสองสองร้อยสองร้อยกิโลสมหวังอีกสองร้อยกิโล สี่ร้อยกิโลนะครับ
เห็นบอกคอมเมนต์มันบ่ขึ้น ครับนี่มันเป็นยังไง
อ่ะพี่ๆแม่ๆนะครับผม แวะเข้ามาเหมาได้นะครับ
สวัสดีพ่อพ่อด้วย
<laughs> สวัสดีนะครับครับผม
ครับวันนี้จะได้ทานสักตะกร้ามาเนาะกล้วยเรา
ครับเข้ามาทักทายได้นะครับโอ้สามท่านแล้ว
กล้วยเรามันพูดไม่ได้ทำพูดได้มันจะแบบโอ้ไฟห้อนยังบัทันไหนออกเลย
อ่านะครับสวัสดีพี่ๆครับ
ไฟห้อนมันเถอะ
อ่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด
ไฟว่างกัน้กล้วยว่างกันดำมันเลย
อ กล้วยกล้วยจะดำแล้ว
ว่าอะไรจะเปิดจะเปิดโอ้มีคนดูสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
<laughs>
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ดีนะครับ
เราก็พูดสนุกสนาน
อ่าสวัสดีทักทายได้นะครับ พี่ๆแม่ๆนะครับสมหวังก็นานแล้วไม่ได้ไลฟ์
ครับยังรอแม่แม่ใจบุญใจดีมาเปิดตะกร้าแรกในวันนี้ให้ช้างทั้งสองตัวสองเชือกได้กินนะครับผม
ครับ แวะเข้ามาเหมาได้นะครับผม
ที่ช้างเราก็ยังยืนรออยู่นะครับ
แวะเหมาได้นะครับ
เรามีบุญวาสนาได้ทานกับเขาไม่น้อยตอนกลางวัน
นะครับเชือก สักสักเชือกละยี่สิบตะกร้าได้นะครับผม
ตะกร้าหนึ่งให้มันได้ก่อนครับ อย่าไปบอกว่ายี่สิบ
<laughs> ตะกร้าหนึ่งก็น้อยพวก
สิบตะกร้ามันสิได้บ่ตะกร้าหนึ่งว่าสี่เลย
เอาเพื่อเป็นเขามาเหมาคนละยี่สิบตะกร้าให้เลยคนละหนึ่งพัน
อื มชาติที่แล้วหูบ่ว่าเฮ็ดบุญหน่อยหรือเฮ็ดบุญหลายสกะหลายมันไหนคือเขา
<laughs> ให้ไปเลยคนละหนึ่งพันคะแนน
มันไผมันมันเข้าบ่มันซ้ำเขาเลยได้กินก่อนตะกร้าหนึ่งก็ดีใจเลย เน็ตหมดแบตโทรศัพท์ซื่อๆเลยเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆครับผม
มาแต่ทางไหนอีกคนป่าคนดงเนี่ย
อืม
เว้นนุ่นครัวอีกวันนะเว้น พูดพุ่นผู้ใดมาเว้น เอ๊เฮ็ดคืออันนั้นนะเว้นเอ้ยซึ่งเป็นอยู่บ่ล่ะ สวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณแม่คุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับมาเปิดออเดอร์แรกให้กับพี่เบนได้นะครับ
สวัสดีครับเมตเมตตาได้ครับผม
พี่เบนเราก็จะซึ้งแล้วนะครับผมจะขึ้นแล้วเอ
ไปเลย้
ยเจ้
ไปเลย
ยอย่าขึ้นอย่าขึ้น
กันเลยดิเออ
เบน ไหน เอาลงเอาลงอย่าไปขึ้นนี่โซ่มันสั่น
ไหน
ไม่ได้บอก
จับ
ไปไว้เลย นี่ ได้ปะ ด่วนด่วน สวัสดีนะครับคุณแม่ครับ เขาเบิ่งแต่ลูกเพิ่นเขาบ่ได้ยินเขาเว้าเล่นแต่มันได้เปิดเสียงนี่มันใส่ก็คอมเมนต์มาได้
เปิดเสียงกันเลย สวัสดีครับ
ครับคอมเมนต์มาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่น่ะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมบอกความก็พูดไปเรื่อยๆนะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับ
อันนี้ก็เบิ่งสองคนแต่บ่เห็นมีคนอันนี้
ไม่รู้คุณแม่เขายังงานนั่นอยู่เขายังพิมพ์อยู่ เห็นบ่นี่คอมเมนต์มันบ่ขึ้นไง
อ๋อ
อย่างสั่นกับเขาปิดเสียงไว้เขาอยู่ข้างนอกเขาไม่กล้าพิมพ์มาเห็นไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งแสดงว่าคนกึกบึงเขาบ่พิมพ์
สิสิแล้วสิแล้ว
อ่าพี่เบนก็ยังรออยู่นะครับผมใส่มัน ได้ยินเขาบอกอยู่ที่ปากเสียงอะไร โอ้ได้ยินอยู่เขา ว่าแต่อีจับมันปิดเสียงไว้ แสดงว่าคนกึกเบิ่งให้นี่บ่มีคน ต้องใส่กัมพูชา สวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็รอคอมเมนต์อยู่นึกมัวเจียงเลยก็ได้อยู่ทุกพ่อแม่ก็
เฮ้ย
อาเป็นเอ้ยไม่ดิ้งเชิงก็บอกไกลไปลองยีจวดบ่อยเฮ้ยเทหลอกยีแล้วมัวเจียงเลยเลยยีแล้ว
<chuckles> เนาะ
แม่อ่อนกูก็พอดุลดิภาพตะกองใช่ไหม
ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีนะครับ
ก็น่า
มือนี่สวัสดีประมาณแปดร้อยก็รอบแล้วนะครับยังไม่ทันมีคอมเมนต์อยู่เลย
นะครับเมตตาป้อนได้นะครับ
ครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้นะครับผม จับสิบอกจังได้เงียบกริบมิสลี คุณให้เลยนี่ถ้าได้นอนเป็นยังมวนครับเนี่ย ทางเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับจะซึมกันแล้วนะครับผม ความอยากไม่เคยปานีใครนะครับใครหำออกแล้วพี่เบนเราเบนไม่ขึ้นไหน
<laughs>
ขึ้นดีๆได้น่ะ
เออ
มักแห้งจะเทเลย
เออเบิ่งว่ะ
มึงว่าโอ้ต่อทองแล้วมึงกลับบ้านไปตกมันแท้เบนทำไมเด้อเอ้า
สี่สิบโล
นิ่ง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 สมหวังจะเป็นรอเบนเบนอันนั้นดี นิ่งเลย
อันนี้ก็เห็นอะคุยออกไปเลยเด้
เอ้า รถนี่มาตึงๆเมื่อไรจะพูดเห็นลมยก ก็คือมูได้เป็น ถ้านิ่งก็นิ่งเลยถ้าเซียวก็เซียวเลย สมหวังตัวล่อเนาะ ลงลงลงไข่หำลงไปไปเป็นพาขึ้นเด้อ
อันนี้ สิจกอย่างเดียวเลย
มันขึ้นอีหลีได้ได้เนี่ยมันกินอิ่มไม่ได้เนี่ยสนใจสิขึ้นอย่างเดียวเลย เบิ่ง กล้วยมันแข็งปังเลยมัน ขึ้นไปมันขึ้นเข่ากูบ่ได้ว่าแล้วมันขึ้นเลยใต้นี่ขึ้นบ่ได้ลื่นไหลลงชนขาอ่อน อีหลีอย่างสั่ง ขึ้นหัวมันถนัดแต่ว่ามันขึ้นยกไปหัวเลยไอ้มีมันจับดึงไข่หำนี่มักแห้งเฮ้ โอ้บอกไปดึงเรื่องตัวเจ็บทูนนี่จะไม่เด้อ บ่ฉันละลายนอกก็เหรอ เออจะส้มก็ไปซื้อจะทำไร ตัดทองไปบื้นหนึ่งนี่เพื่อนี่ไปยับเปิ้ยับเปิ้ ครับมาชมบรรยากาศต่อไปนะครับฟังได้ก็ต้องฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟัง จักที่หอยจากไหนมึงเนี่ย ลงหรือบ่ใครครับอ้วนแห้งเรื่อง
อืม
มันบ่ออกอาสมหวังมาหลอออก งานสุดท้ายแล้วบ่มีงาน ออกก็ออกไปสิได้พักผ่อนเพื่อนมิตรซานปลูกหญ้าไป
มันจกจักจักเดือน
หูอ้วนจังซี่ถ้าตกละอย่างน้อยสี่เดือนแล้ว เบิ่งต่อท้องสองเถื่อไปทันลงอยู่ครับ นี่ฮ่าฮ่าอยากจบเลย
โอ้ อันนี้เห็นเขาดีทองมาเลยนะ
อู้อู้เตะเตะดินกระจายเลยเสมอ ยานี่บ่กินเลยยาพอไก่ใส่ขี้หูด้วยใส่
จะใส่ขี้บ่บ่กินเลยนะ
บ่กินเลยอ่ะเว้นกินกินแต่ใบน้อยๆเบิ่งอ่ะมันสนใจบ่ได้
เออ อันนี้ นอกนอกจากเราสิตัดเออไกลๆหม้องนี้
จังซั่นอยู่เฮือนมันกินหมดแล้วลุงบ่ใส่ขี้เลยเด้อยู่เฮือนเห็นบ่ยามันตายดินมันแข็งนะถ้าใส่ขี้มันงามเด้อ
อืม
ลุงบ่ใส่เลยเอาเว้นมันบ่กินมันเลี้ยง
อันนี้เห็นมันไกลๆเดะหม้องหม้องเทขี้ช้างเนาะมันก็เลย
มันอยู่สบายมันบ่กินหรือมีขี้บ่เตะเลยแหละยอมยืนอดขออยู่ซั่นอยู่พัทยามันคือกินอยู่นี่อยู่บ้านบ่กินเลยมันม่วน
อืม ยูทูบเนาะ ยูทูบ
เออนี่ก็ YouTube คือกันสามปีเทเปิดครั้งหนึ่งเขาบ่ค่อยได้เปิดมีคนเบิ่งอยู่มีสองคนแต่เขาบ่เว้านำเฮาเฮาก็เว้ากันไป